สวัสดีค่ะ อยู่กับป้าเซนอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ป้าจะมาเล่นอิกกี้เลนกลางค่ะ ตัวที่โหดตลอดกาลและป้าให้ tier แบบสูงที่สุดใน mage เลย อันเนี้ยเล่นใน rank ประมาณ 60 ดาวนะคะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลย และไอเทมที่ออกของอิกกี้นะคะ ก็ตามเนี้ยแน่นอนนะคะว่ารองเท้าเจาะเวทเนี่ยยังไงก็เป็น core item นะคะ เพราะว่า มันเก่งไง มันเก่งไง คือพูดไปหลายคลิปแล้วแหละว่ารองเท้าเจาะเวทอะมันโกง และอิกกี้ปกติเขาก็เล่นรองเท้าเจาะเวทกันอยู่แล้วว่าเธอ มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่เลือกนะคะ แล้วถ้าถามว่าอิกกี้มันเก่งยังไงใช่ไหม ทำไมฉันถึงยกให้มันแบบเก่งที่สุด เก่งมากตลอดกาลนะคะ เพราะว่า เธอเคยอันนี้ไหม แต่ก่อนน่ะมันจะมีลิเลียนาใช่ไหมที่แบบ เก่ง เป็นตัวที่แบบเก่งมากอะไรเงี้ย แล้วก็จะมี โอ๊ย โทษทีนะเมื่อกี้ลาบมอนอยู่เลยพูดติดๆขัดๆเลย โอเค แต่ก่อนนะมันก็จะมีลิเลียนาที่เก่ง มันก็จะมีพวกตัวอื่นๆอีกนะคะ แต่ว่าที่ต้องยกให้อันเนี้ยเก่งที่สุดอะ เพราะว่าตอนนี้ลิเลียโดน nerf แล้ว แล้วก็ เอลินเนี่ยก็โดน nerf เวทไปใช่ไหม แต่มันโดนนานแล้วแหละ แต่ประเด็นก็คือว่า อิกกี้ไม่โดน nerf อะไรเลย แถม โดน buff อันนี้อีก เขาเรียกว่าอะไรอะ โดน buff พวก รองเท้ารวม buff พวก item อย่างเงี้ย มันก็เลยยกให้เป็นเก่ง สุดๆไปเลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราเดินไป gank เลนล่างนะคะ แต่ว่า roam เราอะ warp กลับบ้านอยู่เนาะ น่าจะได้นะดูอินนะ โอเค ตอนนี้เราเป็นแรดมานะคะ แรดก็ถ้าสองมันก็ลดเกาะเวทเนาะ นี่เดี๋ยวมาโซนให้เพื่อนนิดนึง และต้องเป็นคน อุ๊ยนก โอเค เห็นไหมอิกกี้มัน skill โซนอ่ะ มันเก่งตั้งแต่ต้นเกมนะคะ ที่บอกว่าทำไมอิกกี้มันเก่งอ่ะ CC มันไม่เยอะ มันไม่มีอะไรก็จริง แต่ว่า damage อ่ะมันสุดตั้งแต่ต้นเลยนะคะ มันกดดันทีมนั้นได้เยอะ แล้วมันเป็น mage ที่โซนเก่ง จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะคะ อุ๊ย ใจเย็นนะ ดีนะไม่โดนโป๊กสอง ดีนะฉันเอี้ยวตัวมา มีอะไรอ่ะ อดูอินก็เก่งนะคะ มันก็จะ ชนะเมดขาตายเยอะ ไว้ โอ้โห ต้มแล้วแหลมไปนิดนึงนะคะ อุ๊ย ทีมนั้นตีคองแล้ว ไม่ทันนะคะ ลืมคิดไป จริงๆเราไปเล่นกับลิปโป้ก็อาจจะพอได้ไง โอเค มีพนิษอยู่ไม่น่าโดนล้าน เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ wave ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าหน้าที่ของ mage คืออะไร ประเด็นนะคืออิกกี้มันรับ wave เก่งด้วยค่ะ มันเคลียร์ wave แบบแป๊บเดียวนะ ไม่ต้องมาเคลียร์นานเหมือนแลนลิเลียก็เคลียร์ wave เก่งเนาะ จริงๆแล้วพวกตัวเคลียร์ wave เก่งอะมันก็เป็นแบบ หลักสำคัญต้นๆของ RoV แล้วนะ ตอนนี้ลิเลียดักเราอยู่เธอ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่โผล่วิเราอ้อมดีกว่ามันจะไม่เสียเวลา คือประเด็นก็คือเรียวมะ มาไง จริงๆต้นไม้ต้อง ulti ไวนะคะ นั่นเริ่มแล้วจ้า ต้นไม้ ulti ช้าไปนิดนึงนะคะ หวายลิเลียโดน chain CC นะคะ ฉันผลักแรดผลักนางตุยเลย เดี๋ยวไปล่างก่อน มวยโดนละจ้า โอเค ไม่ต้องละ เรนดอร์ได้นะคะ อุ๊ย โอเค มันยืนยากกับมุมเนี้ยเธอ ฉันเลยเดินแปลกๆ อะไรแปลกๆอะนะ อุ๊ยระวัง โอ้ฉันช่วยไม่ได้ว่ะ มันไม่ใช่มุมของเมืองทิพย์อะเธอ มันยากนะ มุมเมื่อกี้เล่นแล้วมันแบบอะไรก็ เต็มไปหมดเลย วิเธอเคลียร์มอนไม่ทันนะ ถ้าเอลินเข้ามานี่ฉันตายเลยนะ ดีนะนางไม่เข้ามา ถ้านางเข้ามาอันตีฉันตายเลยนะเมื่อกี้ ถ้านางกล้าเล่นหน่อยอะป้อมกลางฉันแตกไปแล้วโดนเรียวมา โอเค มันก็ตึงอยู่นะคะ เอาละจ้าอันแรกกู ไปหล่อยมังกรแล้วจ้า แล้วไม่มีใครไปโซนนางเลยนะน่ะ ต้นไม้ไปหน่อยสิ เดี๋ยวไปเติมเพื่อนนะคะ วิเล่มบนอีดอก แตกปะเนี่ย เดี๋ยวดูบัฟฟ้าให้แรดเนาะ ทีมนั้นน่าจะเอาคองนะคะ ถ้าฉันเดาไม่ผิด ทีมนั้นหายหมดเลย โอเค เราได้มังกรก็ โอเคอยู่ อุ๊ย ไม่ได้เอาคอง เราฝากท่าสองไปให้นางนิดนึงไง เราต้องเดิน save ระยะตัวเองนะคะ เล่น mage อะ แต่ฉันก็ เวลาไต่แหลงอะฉันก็ใช้อีนางตัวนี้บ่อยอยู่ อุ๊ย ไม่ดีนะ คือตัวเราอะแพ้ทางเอเลนดอร์นะคะ อีตัวละครแบบเอเลนดอร์อย่างเงี้ย มันวิ่งวับมันไวอะ เข้าใจปะ ก็โดนช้ำๆอยู่ ใจเย็นนะลูก วิต้นไม้อย่าไปทางนั้น ถอยมาค่ะ ลิเลียอยู่เนาะ ไม่ดีไม่ดีโดนบีบพื้นที่แล้ว เลนล่างก็ช่วยกันกันเอาละกันส่วนเลนบนนะ เลนบนนะโดนเติมแล้วนะระวังนะ ถือว่าติดแล้วนะคะ ฉันรีบไปช่วยก่อน สวยอยู่เอาแต่ก็ ลินดอร์ก็ตุยเนาะ ลิเลียหายอะเธอจริงๆฉันจะไปขึ้นไปบนเพราะว่าจะไป ซ้อนเวลาลิโป้ตัวลิเลียนะแต่ลิเลียคือหายไปแล้วจ้ะอาจจะดักฉันเนี่ยแต่ฉันไม่เดินไปตัดไปหรอก นางไม่โผล่ฉันก็ไม่โผล่ค่ะ เห็นไหมนางดักกลางแม่น้ำแน่ รีบเคลียร์ไปนะคะเนี่ยมันเคลียร์แป๊บเดียวนะรถทงรถถังอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็รีบไปเติมล่างค่ะ เอลิมไม่มีแข่งแล้วเนาะ แต่มันก็หมดแล้วอีเวน ตีก็ ขำอยู่ดีค่ะ ต้นไม้เอาฮิวมาก็ได้นะไม่ต้องเปิดแมปก็ได้ว้ายเน็ตกูปิงอะไรล่ะ ตายคุณไม่ตายอ่ะ สวยค่ะต้นไม้ขัดได้สวยมากแต่ฉันลิง skill ยากมากเลยตอนนางขัดอ่ะ อีดอกต้นไม้โดน นางฟิกนะ นิดเดียวเองถ้าแรกเกิดตีทันเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะทีมนั้นออกแบบรองเท้ากันเวทไง มันก็เลยแบบ CC ได้ไม่ต่อเนื่องมากนะคะ ฉันหมายถึง ในกรณีที่เป็นแลนเนาะ แต่จะลิ้นกันอย่างเดียวเลยอะ โอเคเรามาช่วยแลน เราอะยืนไม่อยากยืนแหลมมากเพราะฉันไม่อยากเสียฟิกนะ skill ไม่โดนเลยจ้า โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆมันควรจะตีคองเนาะจริงๆแล้วอะ เพราะเอลินดอร์อยู่ล่างอะ ก็ควรจะตีคองฉันรอเคลียร์กลางก่อน เคลียร์กลางเสร็จฉันจะไปคอง มันตุยสิจะเอาเงิน โอ๊ยโดนเอลินฉ่ำมากเอลินเวท ดีเลย patch หน้านางโดน nerf นี่เอลินน่ะรู้สึกอ่ะเอลินดอร์ก็โดน nerf นะคะ patch นี้เอลินดอร์บางคนนะใช้รองเท้าเจาะเวทนะเธอฉันเคยเจอใน rank อยู่มัน combo กับ passive นะคะ skill 2ก็เป็นเวทอันท่า3ก็เป็นเวทนะคะเอลินดอร์ บามาก อ่ะเริ่มละจ้า เริ่มละจ้า แล้วก็โปกจึ้งไปก่อนเลยค่ะ โอ้โหเอลินเกือบตุยนะคะจากรูปทรงเมื่อกี้ มีคนอยู่ในพุ่ม ผลักนางผลักนางถ้าฉันมี ulti นะนางเอลินเธอจะต้องเสีย flick ฉันจะทำให้เธอเสียใจ ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วก็เธอ ไปแล้ว ตอนแรกอ่ะอุ๊ย แรดก็ฟาร่าแล้วค่ะ ไปก็จะโดนปิดนะมันก็ไม่ดีหรอกฉันว่าไปแล้วก็โดนปิดอ่ะ ทีมนั้นหายหมดแมปเลยอ่ะ เอา เห็นไหมเธอฉันบอกกับไปแล้วมันจะโดนปิด นาน และเอลินดอร์คือโยนหรืออะไรคะ ไม่ดีไม่ดีนะยังไม่อยากเล่นเชิงมากนะ ฉันก็ไม่ได้เชิงหนาขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอะไรเล่นเชิงเนี่ยฉันส่วนมากจริงๆฉันไม่เสี่ยงนะฉันเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเชิงเก่งนะคะฉัน panic ง่ายค่ะ อุ้ยจึ้งอยู่นะ damage แรงอยู่นะ อ้อยปาไปคนละทางกันฉันจะปาดักและต้นไม้ เตะพอดีต้นไม้ผลักพอดีแล้วมวยคือเล่นแบบสไตล์ฮาวซ่ามากเลยนะ โอเคเล่นกลางได้นะเนี่ย อู้อู้ เจ็บช้ำนะเจ็บช้ำนะ ว้ายอย่าปิ๊งอย่าปิ๊ง โอ้ยฟิกกันช้ำเลยแล้วฉันไม่มี ulti อุ้ยฮายาใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอลิน ulti ไปแล้วเนาะ ว้าย ดีนะกดท่าสองพอดีไม่งั้นคือโดนเลียวมาเลอะเลยอ่ะนางฟิกด้วยเมื่อกี้ เอาละลิปโป้เริ่มละจ้า ช่วยลิปโป้หน่อยลูก เราก็โปกช่วยไปเหลือ100เดียวเองป้อมอ่ะ ฉันว่านะฟอร์ดการ์ดก็ไม่แย่นะคะตอนเนี้ยฟอร์ดการ์ดดีกว่า จริงๆจะออกเป็นตัดเลือดกันได้นะแต่ว่าฉันว่าทีมนั้นนะตัวโถมตัวแบบลิเลียอย่างเงี้ยมันฟิกมาเราตายเลยนะเราแบบ ทำอะไรไม่ได้เลยนะลิเลียเพราะฉะนั้นนะฉันว่าฟอร์ดการ์ดน่าจะทำให้รอดได้มากกว่าเดิมนิดหน่อย โอเค วัดกามาแล้วนะคะ ต่อไปก็ Staff of Nu ไม่ออก Staff of Nu แล้ว ออก Evil Secret ดีกว่า เพราะทีมนั้นน่ะมีอาดูอินออกกันเวทแค่คนเดียว เพราะฉะนั้น Evil Secret จะทำให้เราจึงแรงจึง นันติกันไว้ก่อน อีดอกแต่ ulti คือ cooldown นานมาก ชีวิต ก็เกิดแล้วว่ะ ก็สเลเยอร์เกิดแล้วว่าเธอ และทีมนั้นเรียกมาตุยอะ เราตีเลยได้ปะ แต่ทีมเราเป็นแรดอะสิ มันไม่ใช่ตัวที่แบบตีคองได้เลยนะ แล้วฮายาด้วยค่ะ มันไม่ใช่เลยอะ ฉันว่าต้องไฟให้ชนะแล้วล่ะเธอ ถ้าเป็นกรณีเนี้ย อีแรดใจเย็น วายอีต้นไม้ใจเย็น ฉันกลัวใจอีสองตัวนี้จังเลยอ่ะ มันจะแบบ มันจะมั่นหน้าเข้าไปแล้วมันจะทำให้เราแพ้เนี่ย วิตายนะเนี่ย อุ้ยเข้าไปแล้วว่า คนสอง แต่ไม่ได้ออกตีไกล โอ้โห ตายหมด โอเค เสียของแล้วค่ะ ถ้าเงี้ย
This is the future. Human error.
อันติใส่ไปก่อน โอ้ฮายา ฮายาเกือบตาย
Evolution.
เสียของแล้วเธอ อย่างนี้
This is the future.
ทีมเราตุยไปสองนะคะ มันจะมันดูไม่ได้ มาดูไม่ได้ค่ะ เธอไปตุยกันสองคนขนาดนั้น จะให้ทำยังไง มันเล่นไม่ได้หรอกค่ะ
Evolution.
วายลีเลียฟิกมา ลีเลียเห็นไหมฉันบอกแล้วว่า ถ้าลีเลียมันฟิกมาเราตุยเลย อันเนี้ยบารมีอีวิลซิฟอร์ดการ ถ้าไม่ออกฟอร์ดการนะ ตาย ไม่เก็ตตายเลย ตายตั้งแต่มัน1-2ตายเลย ฉันบอกแล้วว่าฟอร์ดการอะ บางทีอะเจอตัวโถมเยอะๆอย่างเงี้ย ออกไวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย มันช่วยนะคะ เห็นไหม เธอไม่เก็ตลองง้างอันติแล้วเอลินนางไม่กล้าเข้านะคะ ฉันก็เลยง้างแบบบล็อกไว้ นางก็เลยไม่กล้าเข้า อาดูอินก็เลยตุย เห็นไหม อิกกี้เนี่ย ความเก่งของมันเนี่ย ไม่ต้องมีซีซีเยอะ เอา damage เขาว่า เอาความโซน เอาความมั่น และลิเลียคือหายไปไหนอะเลนบนแตกแล้วค่ะอีดอก วาย เริ่มขึ้นแล้วลาว ไปนี้ ไปนี้ จะมาดักอะไรคะสาว ตอนนี้เหลือเรียวมาใช่ไหม เรียวมากับเอเลนดอร์เนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นเอเลนดอร์ ฉันเชื่อว่าเราเล่นได้ อุ้ยเสียฟิกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมา เลิศ เคลียร์ได้เหรอ มาซี่ มาเคลียร์ซี่ ไว้หยุดทักมาค่ะ เวลาเล่นเกมหยุดทักเนาะ เนี่ย ถ้าเงินเยอะขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวจะขายรองเท้า อันเนี้ยเป็นสมุดเจาะเวทแล้วนะ หยุดทักกระเทยไทย อุ้ยโดนอีเอเลนดอร์ยิงฟรี อีต้นไม้ มึงจะฝืนทำไมคะ โอ้ยแล้วมีแต่หมอนยิงบ้านเนี่ยชีวิต กระเทยหนีเร็ว ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมันฟิกไส้นะคะ แรดหนีเร็ว แพ้อุ้ย อีดอกเสียบ้านแรก เสียป้อมใหญ่อะเธอ ตายแล้วเสียป้อมในแล้วก็มอนแล้วก็โดนช้ำแล้วสิ อุ๊ยจึงนะคุ้มอยู่นะ อันติเมื่อกี้ เราจะไม่ให้นางขึ้นบ้านนะคะนางขึ้นบ้านเนี่ยเราซวย เอาท่าสองไปสิอดูอินเอาท่าสองฉันไปแบ่งเพื่อนเธอ อีดอกหยุดปิงค่ะ โอ้ยปิงอะไรเนี่ย โอเคไม่เป็นไร ได้อยู่ เราดูมุมเราดูอะไรไปเนาะ ฮายามันการเอาตัวรอดมันสูงแต่ว่าการทำ damage มันก็ต่ำกว่า carry ตัวอื่นนะคะ หมายถึงแบบความง่ายในการทำ damage อย่างเงี้ย มันไม่ได้ยิงปกติแรงเท่า carry ตัวอื่นเนาะวายเริ่มขึ้นแล้วลาว โอเคกูไปแล้วค่ะ คือไม่ได้เชิงไปแล้วขนาดนั้นแต่ว่า อุ๊ย แล้วอีต้นไม้ทำอะไรอ่ะ มึงฟิกกลับหลังเลย อีต้นไม้ฟิกกลับหลังค่ะ ไม่ต้องถามเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้น อีต้นไม้ตลกมากฟิกกลับหลัง ช้ำ ตุยเลย อ้าวตายห่าแล้วเล่นกลาง ช่วยกันกันเลย4คน อีดินก็ skill ลิงใส่ฉันเป็นพิเศษนะคะ ฉันเห็นอยู่ อีก12วิคองเกิดอีดอก โอ้ยเลนล่างเราสวยอยู่เพราะเลนล่างเราก็ได้บานแหลกแล้ว แต่ถามว่าคนที่ยังอยู่เนี่ย ทีมนางมีโลมไง นางเปิดแมปเปิดเมิบเนี่ย เรามีแต่ลิโป้นะคะ โอเค ตอนนี้ก็คือ เดียวมาล่างนะ ฉันบอกเลยว่าตรงเนี้ยสมุดเวทต้องเข้า ลิโป้หยับลง เธอต้องไปแล้วเร็วๆ โอเคนางยังไม่ตีดีแล้ว เดี๋ยวเราต้องโซนเล่นรอเล่นก่อนนะคะ จริงๆฉันอันติพร่ำเพรื่อไม่ได้นะ ฉันต้องเก็บอันติไว้ตอนที่แบบคองอันนี้นะ ไปดูสิคะ ไปดูสิคะ อุ๊ย ไปดูสิ มันตียังวะเธอ จะไม่ตี แต่กูโดนบูมสติ๊กดอกละ500ช้ำๆค่ะ นี่เดี๋ยวรอโป๊กตรงนี้ วาย กูไฟ ว่าไฟละจ้า อุ้ย ช่ำมงมากคุณนะ ลิโป้ ลิโป้โดนน่ะ ช่วยหน่อยสิ ลิโป้โดนน่ะ ช่วยหน่อย โอ้ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยนางฟิกอีดอกเอลินฟิก ฉันกลับก่อน เดี๋ยวฉันจะไปเคลียร์มอน เอามอนเคลียร์มาแล้ว เอาเคลียร์กันช่ำเลย เอลินฟิกค่ะ ไม่งั้นนั่งไม่รอดเลยเมื่อกี้ฉันรีเลยจบ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือเลือดไม่ได้ลดเยอะมากหรอก แต่ว่าถ้าโดนรีเลียทีเดียวมันตุยไง ฉันขอรีก่อน เรามีเลือดจากสมุดเขียวเพิ่มมาอีก1,400นะคะ อันนี้600นี่600นะ เลือดเราก็บวก2,400อ่ะ อะไรเนี่ยแล้วอีนางบวย แกงกูอีกแล้ว ไม่มี ulti อ่ะ ulti รีนานอ่ะ ลองไหมล่ะเพื่อมันทัน อ่ะ ง้างไป วิ เลิศ เลิศ แม้นางจะมีสติแต่ฉันก็ ประกันไว้อีกขั้นหนึ่งค่ะ จะประกันไว้ว่าแบบถ้าไม่โดนเดี๋ยวกูจะกดท่านหนึ่งชำ ต้นไม้ใจเย็นนะมึงอย่าตุยนะคะ ต้นไม้อย่ามั่นเกินขอลองดูทีมด้วยค่ะว่าตัวละครดิฉันเนี่ย มันไม่ได้ compatible กับเธอเลย โอเค ตอนนี้อาดูอินหายนะคะ ที่โผล่ใน map ก็มีเอเลนดอร์เนาะนะโผล่แล้ว โอเค เรารู้ position ทีมเขาแล้วค่ะ เลนล่างมีรถถังตัวเดียว โอเค งั้นเราไม่มา ตรงเนี้ยจริงๆแล้วอะไฮยาต้องทำ damage ให้ได้เยอะกว่านี้นะ เพราะฉันรู้สึกว่า carry ไม่ค่อยได้ทำ damage เลยหรือเปล่า damage มาจากชันแล้วเป็นพวกตัวโถมพวกลิปโป้อย่างเดียวหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูมุน เอลินนางเล็ง skill นะ ระวังนะ จริงๆ ต้นไม้ออกสร้อยเขียวมาถูกต้องนะคะไปรับ damage เสร็จแล้วก็ มันมีเลือดค่ะ มันก็อย่าไปโดน skill มันสิคะ วายเกือบตายนะน่ะฉัน ulti แบบเล็งไม่ทันเมื่อกี้ฉันไม่รู้ว่าแรดปล่อยหมัดอันนี้ไง แรดแรงมากเลยอ่ะกูชอบแบบจริงว่ะ ต่อยทีหน้าบวมเลยอ่ะ ฉันนึกว่าเอลินจะอยู่ในพุ่มนะฉันก็เลยแบบ ulti จึงไป บล็อกนางไว้ก่อน มึงฮิวกูทำไม ค่อยๆนะคะค่อยๆอย่ากลับกันหมดค่ะอย่ากลับกันหมดค่ะกระเทยกลับแค่คนสองคนพอเดี๋ยวเสีย position อุ้ยอีต้นไม้ระวัง ตรงเนี้ย โอเค ตรงนี้ดูก่อนเจาะเวทเท่าไหร่2 3แรง โอเคงั้นอย่างนี้ก็ Staff of Null ไปเลยค่ะมันได้พลังเวทเยอะกว่าเนาะอันนี้ได้เอ้ยได้พลังเวทเท่ากันแต่ว่ามันได้ลด cooldown ด้วย ค่อยๆดูไป ถ้าลิเลียมันออกตีเร็วเวทอ่ะอีดาบแซดอ่ะนางจะข่วนคองตายเลยนะ ดีนะที่นางไม่ออกถ้านางปกสองอ่ะนางจะข่วนคองตายเลย ยื้อไปค่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้นะ วายวายวายเริ่มแล้วล่ะเริ่มขึ้นแล้วล่ะ เอาลิโป้ตุย อีลิโป้ ไปเดินบนลึกแล้วก็ตุย ตายแล้ว โอ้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  ช่วยก่อนเอาต้นไม้ เป็นกรรมต้นไม้ไม่รอดเหลือเดียวมาเอ้ยจบได้จบได้จบได้ไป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  ตรงมันหน้าเข้าไปได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะเก็บสแต็กท่านหนึ่งไว้ใช้ในสงครามก่อน ฉันเชื่อว่าทีมฉันน่ะมั่นพอ เห็นไหม โอ้ยเธอฉันไม่มี damage ไปสู้อีเนี้ย อ่ะได้ปะ ตีป้อม อีเหี้ยตีป้อมหน่อยฮะนะ โอ้ย แล้วกูตีป้อมไม่ได้กระเทย เอาตีมอนตีมอนตีมอนมอนตุยแล้วมอนตุยแล้วมึงก็ตีป้อมไปสิมอนอ้าว แล้ว โอ้ยหัวใจจะวาย หัวใจจะวาย อีดอก คืออยู่ๆมอนก็เกิด ทีมเราก็ตุยกันหมดเข้าใจไหมแล้วกูเป็นอีกี้แล้วมันเกิดกันมา เรียกป้อมเหลือ1,100ช่ำ แต่ทีมนั้น4 วิจะเกิดไง ก็นะคะ ยังดีนะตอนเนี้ยชนะมาได้นะคะแมริโป้จะไปพาตุยแต่ เลนล่างเราเลิศ เห็นไหมคะ ที่ว่ายกอีกี้เป็น mage number one ในดวงใจของดิฉันนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะตัวมันเก่งจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ป้าไปแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยยังไม่ได้ sub ก็อย่าลืม sub นะคะคอมเมนต์ติชมได้บ๊ายบาย